สวัสดีค่ะ ชื่อพัตรา ก้องกิตต์ไพศาลชื่อเล่นชื่อมิ้วนะคะ เรียนอยู่ที่คอมเกมม.รังสิตชั้นปีที่ 2 ค่ะ รู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้การออกแบบเกม การสร้างตัวละคร สนใจในเรื่องของการวาดรูป การทำกราฟิกดีไซน์ อาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาได้ดี แนะนำเรื่องทุกอย่างที่เราต้องการจะเรียนรู้ได้ ตอบโจทย์ในสิ่งที่ชอบมากๆเลยค่ะ ปัจจุบันก็ได้ลงประกวดงานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำแอนิเมชันหรือไม่ก็การทำบอร์ดเกมค่ะ ปัจจุบันก็ทำงานประกวด NSC ค่ะทำหน้าที่เป็น ออกแบบตัวละคร ทำแอนิเมชันในเกมค่ะ ฝากถึงคนที่ชอบการออกแบบตัวละครการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ก็ที่นี่ก็มี วิชาที่เกี่ยวกับด้านนี้หลากหลายวิชามากเลยค่ะ เราสามารถที่จะพัฒนาฝีมือด้านนี้ไปได้อีกไกลเพื่อที่จะประยุกต์ใช้กับผลงานในรูปแบบของเกม หรือไม่ก็บอร์ดเกมได้อีกหลากหลายมากเลยค่ะ